บอกเลยว่าไม่เคยเห็นเมนูนี้ที่ไหนมาก่อนปลาทูลังที่ขึ้นชื่อเรื่องเนื้อที่มีความมันแบบธรรมชาติ เสียงซดน้ำซุปราวกับคลื่นทะเลที่ซัดเข้าฝั่ง
ทุกคนครับวันนี้เราจะมาทำเมนูชาวประมงครับเป็นเมนูต้มมันปลาทูลังนะครับหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าต้มพริ้มพรั้ม
นี่คือเมนูชาวเลแท้ๆที่หาทานยากมากๆ แต่ขั้นตอนการทำก็ง่ายมากๆเช่นกันครับ ดูคลิปนี้จบทุกคนสามารถทำตามได้เลย
เจียวกระเทียมให้หอมนะครับให้เป็นสีน้ำตาล จากนั้นนะครับทีเด็ดก็คือน้ำปูนะครับ ตาสีปูนะครับใส่ลงไปนะครับ
และเครื่องปรุงที่จะเป็นตัวชูรสชาติของเมนูนี้ก็คือน้ำปูตราปูสีตัวต้องใช้น้ำปูเท่านั้นนะครับขอย้ำนะครับเพราะสูตรนี้จะไม่มีที่ไหนแน่นอนน้ำปูจะให้รสชาติที่ไม่เหมือนใครไม่เค็มมากใช้วัตถุดิบที่สดใหม่ในการผลิตน้ำปูจนได้ความนัวที่ลงตัวอย่างชัดเจนทานกับข้าวสวยเปล่าๆยังอร่อยเลยครับหลังจากนั้นก็เติมน้ำเพิ่มรอให้น้ำเดือดแล้วใส่ปลาทูลังลงไป
ทุกคนครับน้ำเดือดแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่ปลาทูลังลงไปนะครับ ดูทุกคนตัวแน่นมาก บิสมิลลาห์ใส่ลงไปนะครับ ปลาทูลังนะครับเราชักไส้ชักเหงือกเลยนะครับใส่ลงไป
ดูทุกคนความสดของปลาความมันวาวที่ดูจากสายตามันช่างกระตุ้นเซลล์ประสาทรับรสได้เป็นอย่างดีปลาทูลังที่ใส่ลงไปเนี่ยเราจะเอาเครื่องในออกหมดแล้วนะครับสีของน้ำที่อยู่ในกระทะคุณลองจินตนาการถึงทะเลลึกที่มีความอุดมสมบูรณ์ของพืชใต้น้ำที่เป็นที่อาศัยของฝูงปลายิ่งลึกเท่าไหร่ความมันความอร่อยยิ่งมากขึ้นเท่านั้นใส่ปลาให้เต็มกระทะปิดฝาให้คงความร้อนในระดับที่พอใจ
ปิดฝาก่อนนะครับเดี๋ยวรอให้สุกทีเดียวเลยนะครับ โอเคสุกแล้วทุกคน น่ากินมากๆเดี๋ยวเราจะปรุงรสกับน้ำตาลทรายแดงเล็กน้อยนะครับ ใส่ลงไป ทีเด็ดมาแล้วครับ มะนาวนะฮะ โหย
เมื่อสักครู่ผมได้ปรุงแค่น้ำตาลทรายแดงกับมะนาวแค่นี้จริงๆครับบีบมะนาวลงไปเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวเสียงความเดือดของน้ำซุปทำให้เกิดละอองความร้อนโชยกลิ่นหอมของเครื่องปรุงและวัตถุดิบเข้าด้วยกัน
ทุกคน ขออนุญาตชิมก่อนนะครับ นะ แลมยังแลม ทุกคนเดี๋ยวผมจะกินกับข้าวนะครับข้าวสวย ผักยาวแล้วก็สตอนะครับ แล้วก็นี่ น้ำพริก แกงไตปลานะครับ ขออนุญาตก่อนนะฮะ
ตักปลาขึ้นมาอย่างเบามือสังเกตที่เนื้อปลานะครับทุกคนจะมีความยุ่ยที่โดนความร้อนมาสักพักใหญ่ ตักขึ้นมาใส่ลงจานราดน้ำซุปเพิ่มให้ทั่วตัวปลา
ราดน้ำ ขออนุญาตตักน้ำก่อน
ตักน้ำซุปใส่ถ้วยเล็กๆไว้สำหรับซดน้ำจากนั้นก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่โปรดปรานของนักชิมที่ลงมือบรรเลงตั้งแต่ต้นจนจบรอไม่ไหวตั้งแต่ชิมน้ำซุปเมื่อกี้แล้ว ขออนุญาตทุกคนก่อนนะครับผมขอทานเมนูสุดพิเศษแทนทุกคนที่มาดูถึงตอนนี้
เนื้อปลา บิสมิลลาห์ สุดๆ <coughs> ร้อนร้อน โอ้โห วนน้ำพริกแกงไตปลาครับเผ็ด ดูทุกคน เนื้อปลาแน่นๆ เนื้อปลาจะมีความหวานความมันนะครับ น้ำซุปเนี่ยจะมีความ มันความเค็มความเปรี้ยวความกลมกล่อมทุกอย่างนะครับเป็นสูตรที่ หาทานที่อื่นไม่ได้นะครับ คุณดู ทานในข้าวนะครับสตอ ข้าวสวย ปลาต้มมันครับปลาทูลัง สุดเบอร์พี่น้องสุดเบอร์
ในขณะที่ผมกำลังชิมเนี่ยเหมือนจะได้ยินเสียงกลืนน้ำลายของน้องๆทีมงานบอกเลยว่าหลังจบคลิปนี้เนี่ยทุกคนฟาดกันไปหลายจานกันเลยเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของชาวเลจริงๆในหมู่บ้านเนี่ยเราจะรู้จักกันดีเรียกกันว่าต้มพริ้มพรั้มหรือที่ว่าภาษาไทยเรียกว่าต้มมันปลาทูลังสืบทอดกันมาหลายช่วงอายุคนเพราะที่นี่คือหมู่บ้านของชาวประมงอย่างแท้จริงปากบาราจังหวัดสตูล
ทีมงานน้ำลายไหลนะตอนนี้ได้ยินเสียงกลืนน้ำลายนะครับ ใครสนใจที่จะสั่งน้ำพริกแกงไตปลาบังเทศนะครับ สามารถสั่งลงไปตรงตะกร้าด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะครับอร่อยมาก ใครอยากเห็นผมทำเมนูอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างเลยนะครับหรือว่าใครอยากให้กำลังใจเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้ สุดเบ้อพี่น้องสุดเบ้อ